กรี๊ดหนักมาก ลิซ่ามีเสน่ห์เกินต้าน เผยภาพล่าสุดฟาดยอดไลค์สูงที่สุดใน ไอ จี เรียกได้ว่าเป็นขวัญใจของแฟนคลับทั่วโลกเลยก็ว่าได้สำหรับสาวลิซ่า ลลิษา มโนบาล หรือที่รู้จักกันในนามของลิซ่าจากวง blackpink เป็นสาวน้อยมากฝีมือคนไทยที่ไปโด่งดังไกลถึงประเทศเกาหลี และเป็นที่รู้จักไปทั่วโลก นาทีนี้ไม่มีใครที่ไม่รู้จักเธอคนนี้จริงๆค่ะ กับยอดติดตามอินสตาแกรมของสาวลิซ่าทะลุ ห้าสิบหกจุดเก้า ล้านคน แล้วทั้งเต้นเก่ง ร้องเพลงเก่ง ถ่ายรูปก็สวย เรียกได้ว่าเป็นสาวน้อยมหัศจรรย์อีกหนึ่งคนเลยล่ะค่ะ ล่าสุดในอินสตาแกรมของลิซ่า เธอได้โพสต์ภาพของตัวเองในลุคสาวผมสั้นสีทอง สวมเสื้อสีดำ และสำหรับโพสต์นี้เรียกยอดกดไลค์ไปได้มากกว่า แปด ล้าน ภายในเวลาเพียงแค่หนึ่งวันเท่านั้นค่ะ